ขอบคุณเอ่อเครื่องดื่มนะครับจากอ้ำรีแมปครับกาแฟแก้วแรกของเราวันนี้นะครับขอบคุณพี่น้องนักแข่งของฝากเพียบเลยนะครับทุกวันเลยนะครับโอ้โหผมนี่ดีใจครับครอบครัวนักแข่งนี้เอาขนมมาฝากครับเมื่อเช้าก็มีกล้วยหอมหนึ่งหนึ่งหวีนะพี่วางไว้ในห้อง
ครับผม
control ละนะครับเป็นของพี่บัลลังก์สู่สุข
อ๋อพี่บัลลังก์
นะ อ่าชาวระยองเอากล้วยหอมจากสวนมาให้เลยต้องขอขอบคุณนะครับพี่
ครับผม อ่าคุณบุตรออโต้มาแล้วครับพี่ป๊อปอ่ามาแล้ว
อ้าวมาแล้วเหรอคุณบูธบอโต้โอ้โหเมื่อเช้ายังพูดถึงอยู่เลยคุณบอลเอง
<laughs> สวัสดีครับผม
คุณอนุชาจันทองแชร์ให้แล้วครับ
อ่าอยู่ไซน้อยครับอากาศกำลังดีโอ้โหตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ อากาศที่ไหนมีเป็นยังไงไหนทุกคนรายงานหน่อย ทำหน้าที่เป็นกรมอุตุนิดนึงนะช่วยหน่อย แต่วันนี้เราขอให้พัทยาอากาศแจ่มใส ถึงเช้าเช้าจะดูมัวนิดนึงนะครับผมแต่ว่า ได้อยู่ อ่าคุณสไลด์ออนนอนดึกอ่ะสวยดีครับ <laughs> คืออะไรครับคุณสไลด์ออนนอนดึก RCT นะครับผมติดทรานสปอนเนอร์ปากทางพิษเวลานี้เลยครับ Special Car Club ด้วยนะครับผม Special Car Club เอามาหน่อยมาหน่อยคนดูกดไลค์กดแชร์กันไปหน่อยครับผม โอ้โหทำไมวันนี้อากาศกรุงเทพเขาว่ามันดีหรือว่าอะไรครับผมอากาศน่านอน
นี่เหรอ นี่คือ RCT ใช่ไหมเด็กเด็กสร้างใช่ไหม
ครับผม
แก๊งเด็กสร้างวันเถอะ นะครับแก๊งเด็กสร้าง เอ่อคุณสไลด์ออนนอนดึกมาแล้วเหรอ บางใหญ่สบายโอเค
ครับผม
คุณอ โอ เอ เอ็น อ่านว่าอะไรอ้อนออัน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 
อ้นมาสเตอร์เจ็ตครับอาจจะเป็นอ้อนอ้นหรืออ้น
อะไรอ
<laughs> หรืออะไรสักอย่างอ่ะ
เออ เอาเอาไม่เป็นไรครับบางบัวทองอากาศน่านอนมากครับบางสะเล อะไรครับ บางสะเลคืออะไรครับ
ตับเริ่มปีร้อนไงพี่
ตับเริ่มปีโอ้ตายแล้ว
<laughs> โอ้
โอ้โหนี่ครับนี่คือเอ่อเขาเรียกว่ากองเชียร์กองเชียร์สวัสดีค่ะสาวๆยืนพัดตั้งแต่เช้าเลยเหรอเรานะอยู่ในร่มยังถือร่มอีกนะแล้วถือพัดอีกนะแหมตากล้องก็ช่างจับนะพวกเราเนี่ยนะ เออ นี่คือกองเชียร์ครับกองเชียร์เอ่ออันนี้รุ่นมัดรวมใช่ไหมครับออฟอดิศักดิ์ศรีมาลาถามใช่ใช่ครับออฟอันนี้เป็นรุ่นก็เรียกว่าเป็น academy
อ่าใช่ครับผม
ให้ให้น้องๆเขา
สัมผัส
สัมผัสหรือว่าทุกคนที่อยากจะสัมผัสประสบการณ์เนี่ยได้ลงสัมผัสนะครับ
ประสบการณ์ แล้วก็คือถ้าใครแบบในอนาคตแบบอยากเป็นนักแข่งก็อาจจะ เดี๋ยวนี้ไปรถเป็นทำรถแข่งมันไม่ยากหรอกครับผม
และรุ่นนี้นะครับก็เราจะใช้ Best Lap นะครับไม่ได้ Chester Flag นะครับเราจะใช้เป็น
ครับ อ่า ครับ
Best Lap เราจะไม่ใช้ธงหมากรุกนะ
อืม
ก็ใครวิ่งเวลาดีสุดอะนะครับ
เอา
สวัสดีครับธนพล นะฮะบอกว่าสวัสดีครับพี่ป๊อปสวัสดีจ้า นะ แล้วก็เออ
คุณอภิรัตน์บอกเข้าเวรหน้าจอเป็นที่เรียบร้อย
เอาจริงป่ะ
<laughs> เข้าเวร
สวัสดีครับท่าน <laughs> เข้าเวรแล้วเหรอ
สวัสดีครับ วันทยาบุตรอ่า
เออ คุณเอ็ดดี้สวัสดีเอ็ดดี้มาวิ
อ่าอย่าลืมฝากแชร์ด้วยนะใครมาเข้าเวรนะฝากแชร์ด้วย
ว้าว พี่เอ็ดดี้ มาแล้วพี่เอ็ดดี้ผมมาแล้วพี่เอ็ดดี้มาแล้วอนุชาจันทองเข้าไปดูในสนามได้ประตูไหนพี่ก็มุดอุโมงค์มาก็ได้หรือว่าถ้าเข้าประตู
อ่า ประตูใหญ่ก็ได้ครับผมอ่า
ตูใหญ่ก็ได้ก็นั่งดูฝั่งอัฒจันทร์ได้เพราะว่าเราก็สามารถดูผ่านมือถือได้นะครับ
ครับผม หรือว่าอยากดูเข้าไปดูกิจกรรมในสนามก็ลงอุโมงค์มาแต่ว่าอย่ารบกวนเรื่องที่จอดนิดนึงนะ
ใช่ใช่ สวัสดีครับคุณพานุวัฒน์บอกแชร์แล้วโอเคขอบคุณมากครับอันนี้ก็คือ
อ่าครับผม
starting grid นะครับที่เมื่อเช้าน้องๆเขาลงไปจับเวลาแล้วก็มายืนถ่ายรูปอ่ะ
ครับ อ่าครับผม
ด้านหน้านะครับเราก็จะเห็นแล้วเนี่ยฮะ มีอาทิเทพทองคำหลายๆคนนะครับพีรพลคนซื่อสกายนะครับพิพัฒน์พงษ์เกียงไกรนะครับเดี๋ยวเราไล่มาเนี่ยอภิรักษ์ข้องใจก็อยู่ในนี้ที่อันนี้ก็เป็น
อืม
เอฟ ซี ของรายการเราแหละ
อ๋อครับผม
ดูบ่อยมากจนอยากจะมาลองขับเขาก็เลยมาลองนะครับ
โอ้โห
ลองดูครับเดี๋ยวลองมาด้วยกันนะครับโอ้พี่อดีบอกว่าแชร์ให้แล้วขอบคุณมากนะครับ เอ่อหนึ่งฟาร์มเห็ดสู้ๆครับเดี๋ยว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 
คุณเชียร์ตัวเองอ่ะเนี่ย
คุณเชียร์ตัวเองได้ด้วยเหรอวะฮะ
แล้วแล้วแล้วคุณไม่มาด้วยนะ
ฮะหนึ่งหนึ่งราชบุรี
คุณไม่มา
ฮะ หนึ่งราชบุรีคุณเชียร์ตัวเองได้ด้วยเหรอฮะ
คุณต้องมาแล้วนะครับพี่หนึ่ง Power Pink อ่ะ
อ่า
Power Pink ฟาร์มเห็ด
คุณอำนาจสวัสดีครับพี่อำนาจแชร์ให้แล้วจ้าขอบคุณครับพี่อำนาจ
ครับผมขอบคุณครับ
เอ้ยอำมาตย์ใช่ไหม
อำนาจครับอำนาจถูกแล้ว
อำนาจพี่บางทีมองไม่เห็นนะตัวตาผมก็ไม่ค่อยไหวแล้วล่ะ
อ่าคุณนิรชาบอกหวัดดีครับพี่ป๊อป
พูดตรงๆสวัสดีจ้าน้องเนสวัสดีจ้า เชษแชร์ให้แล้วดีมากเชษ แชร์ให้แล้วพร้อมเปียร์เดี๋ยวไปตีมือแตก อันนี้รุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเราให้มาหาประสบการณ์นะให้มาหาประสบการณ์ลองลองวิ่งดูในสนามแบบมาลองลายเฉยๆเราจะมีรถนำขบวนก่อนนะครับเป็น
ครับผม ครับผม
safety car ให้ทุกคนวิ่งเป็น ตามลาย safety car ครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวพอ safety car หลบให้เนี่ยก็ค่อยมาแซงออกไปได้ตรงเขาเรียกแต่ต้องต่อแถวแซงนะ
ใช่ครับผม
ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะบีบให้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ ส่วนอันดับเราใช้เป็น best best lap นะ best lap
อืมใช่ครับ ผม ใครเวลาดีสุดอ่า
เอาเวลาดีสุด นะครับ สนามหน้าเจอกันครับพี่จริงหรือเปล่า โอ้พี่เบิร์ดไฟฟ้าซิ่งสวัสดีครับพี่เบิร์ดคิดถึงจังเลย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่เบิร์ด อ้าวเก้าสิบแปด Auto Option by โต๊ะกังการยางสวัสดีครับชาวคณะของโต๊ะกังแหมเปิดอู่ใหม่นะยินดีด้วยนะครับแถวไหนเอ่ย
โต๊ะกลางอ่าสวัสดีครับพี่โต๊ะ อ่า ครับผม
สวัสดีครับพี่ป๊อปน้องฟาอีสวัสดีทีมงานโต๊ะกังด้วยนะ เปิดแถวไหนอ่ะอู่สวยเลยนะเท่เชีย เอาละครับน้องๆก็เข้ากิจสตาร์ทแล้วครับยังงงๆกันนิดนึงนะครับว่าใครอยู่กิจไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาจัดแถวกันหน่อย สวัสดีครับช่างรักเซอร์วิสจากอยุธยาช่างรักเซอร์วิสอยุธยา เอฟ ซี พี่ป๊อปครับช่างรักนี่ก็
ครับผม
เอ่อลงลงในรุ่นของเจ็ดเจ็ดด้วยนะครับแล้วก็ลงเจ็ดศูนย์ด้วย
อืม อืม
นะเดี๋ยวเราดูกัน พี่น้องชาวอยุธยาอย่าลืมเชียร์ช่างรักกันนะครับ
รุ่นนี้รถเดิมลงได้ลงได้ครับผมอ่าใช่
ใช่ใช่ครับอันนี้มัน
คือเราไม่ได้แข่งกันนะ
ไม่ไม่ได้เรียกว่าแข่งนะครับ
อ่าครับผม
นี่คุณอดิศักดิ์มาซอลงไปบีบให้อยู่ นะครับเนี่ยพี่บังอดิศักดิ์มาซอนะครับแล้วก็ลงไปบีบน้องๆอยู่สุดอาค่อยๆไปนะครับอติเทพทองคำ
นี่ครับส อ่าสตาร์ทอันดับที่หนึ่งครับห้าสี่แปดนะครับผมอาทิเทพทองคำ
นะครับ ใช่ครับ อย่าเรียกว่าสตาร์นะครับจอดกิจที่หนึ่ง
<laughs>
<laughs> นะครับจอดกิจที่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อยปล่อยไปนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับหมายเลขสามห้าเจ็ดห้าสกาย
ให้ผมช่วยโปรโมทได้นะครับ
ทะทะชุยนะครับผมหรือทะคุยถ้าอ่านผิดขออภัยนะพี่สกายทะคุยอ่าห้าเจ็ดห้า
นะ นี่น้องสกาย
สู้ๆครับพี่
ค่อยๆไปครับ
อ่า
อ๋อโต๊ะกลางบอกอยู่แถวคลองหลวงคลองสี่ครับเส้นทางเดียวกับวัดธรรมกายอ๋ออยู่แถวกลับไปแถวเดิม
อุ้ยคันนี้สวยพี่ป๊อป
อือหือเซฟฟิโล
ห้าหกสองครับผม
อืมห้าหก
เป็นพิพัฒน์พงษ์เพียทรายครับผม
ค่อยๆไปนะพี่พัดพงศ์นะฮะมีคาดน้องหมีด้วยเหรอเออดีกลัวน้องหมีคอหักกันนะเออเอาน้องหมีนั่งเบาะหน้าไปด้วยเธอ
ครับผม <laughs> ครับผม
ไม่เข้ากับรถคุณเลย นะครับ โอ้คุณกล้าเพื่อพิชิตบอกผม เอฟ ซี โต๊ะกลางการยางครับเดี๋ยวรอโต๊ะกลางก่อนโต๊ะกลางธุรกิจเยอะฮะช่วงนี้
นี่ครับห้าห้าสองครับพีรพลคนซื่อครับผม
อ๋อพีรพลคนซื่อค่อยๆไปนะครับอย่าลืมคาด belt นะจ๊ะ
คาดเบลต์ด้วยครับผม
คาด belt ด้วยนะครับ พี่ลงสนามพี่ไม่คาด belt ไม่ได้นะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแชลตรวจหน่อยนะฮะ ดู belt ด้วยนะครับมาแชลเดินเอาเอาธงเคาะหัวได้เลยฮะ
อ่านี่ครับห้าศูนย์ห้านะครับผม
ครับ
เป็นทางด้านของเกรียงไกรถั่วทองครับ
นะเกรียงไกรถั่วทองครับก็มาหาประสบการณ์นะครับนี่ belt นี่เห็นไหมฮะกึ่ง คือรุ่นนี้เราจะเรียกว่ามาหาประสบการณ์ไม่ได้แข่งนะคุณผู้ชมไม่ได้แข่งนะเราเราบอกก่อนว่าเป็นมาหาประสบการณ์
ครับผมไม่ได้แข่งนะ เป็นก้าวแรกสู่สังเวียนดีกว่าพูดอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับ
นี่ครับคุณห้าหกสี่อชินพัฒน์เจริญลาภพัฒน์ครับผม
ใช่พี่บังกำลังบอกว่าให้ขับแบบไหนนะครับพยายามแซงกันในจุดที่ปลอดภัยก็คืออาจจะเป็นช่วงทางตรงอะไรอย่างเงี้ยพยายามทางโค้งเนี่ยบางทีเรายังไม่เก่งลายก็ไม่ต้องไปแซงมาก
อ่าใช่ครับผม หมายเลขหกสิบแปดครับธรรมนูญถือสัตว์ครับ
นี่ครับธรรมนูญถือสัตว์นะค่อยๆไปนะครับธรรมนูญนะครับก็ที่บีบไว้เมื่อเช้าจำให้ดีสัญญาณธงนะครับสำคัญมากธงแดงหยุดนะครับ
ธงเหลืองห้ามแซงห้า
ใช่
ห้าห้าแปดครับวิทยามีภูศรีครับ
อ๋อวิทยาลงไปสนุกสุขกับเขาเนาะค่อยๆไปนะเรื่อยๆชิวๆบางใหญ่ตื่นเช้าไปปะเนี่ยฮะ อากาศดีมากเขาบอกชิวๆบางใหญ่นี่พี่เขาเป็นเพื่อนพี่เก่ง
อ่านี่ครับห้าเก้าแปดครับพรเทพบุญเจือ
อ่า โอ้พรเทพแกเอาเอาหน้ายื่นมากลัวกล้องไม่เห็นใช่ไหมน่ะแหม
<laughs>
โอเค
นะครับวัยรุ่นอารมณ์ดีนะ
นะครับ ป้ายหนึ่งนาทีครับสตาร์ทเครื่องยนต์ครับทุกท่านครับป้ายหนึ่งนาทีทีมงานออกหมดครับทีมงานทุกคนออกครับป้ายหนึ่งนาที
ห้าห้าหกครับณัฐพลศรีสงคราม
อ้าวทำไมนี้ชื่อวรายุทธ
เอา
อ๋อณัฐพลอ๋อเขาขึ้นชื่อผิด
อ่าครับผม นั่นสิครับ
ทีมงานออกหมดเลยครับออกให้หมดครับออกให้หมดครับทีมงานออกหมดครับด่วนเลยครับสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ
อ่านี่ครับห้าห้าเก้าครับวรายุทธแสงสวย
โอเคค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปนะครับรถอะไรก็วิ่งได้แหละครับมาเป็นประสบการณ์ในชีวิตของคุณนะครับก้าวแรก ออกหมดเลยครับทีมงานออกหมดครับสตาร์ทเครื่องยนต์ครับสตาร์ทเครื่องยนต์
ห้าสองสองครับอธิพัฒน์ราชบุตรครับผม
ค่อยๆไปครับ ไปสิบห้าวินาทีครับอ่ะน้องลองเรียกชื่อต่อหน่อยนะ
อ่าต่อไปก็จะเป็นทางด้านของวรเออขออภัยครับผม
อ่าวรวุฒิ
อ่าววรวุฒิโยธพล
ห้าเจ็ดศูนย์อ่ะ อ่ากิจที่สิบสามอ่ะ
และเป็นนี่คุณอภิรักษ์ข้องใจ
ใช่ห้าหนึ่งแปด
กิติพันธ์ปีติสองศูนย์สอง
อ่า
ห้าเจ็ดสามพงศักดิ์เพ็งศรีห้าศูนย์หกนนทรียอดหอมแปดสิบห้าอภินยศเที่ยงไทยสงฆ์ห้าห้าเจ็ดปกรณ์แซ่ล้อห้าห้าศูนย์ดวงพันธ์บุญคุ้ม ห้าหกศูนย์ที่คำพรสอนสง่าห้าหกเจ็ดสอนพรควงแสงสิบเก้าครับจีราวัฒน์แสงสุขเกษมศักดิ์ห้าหนึ่งเก้าสุเมธมัชชิยะห้าหกหนึ่งณัฐพงษ์ไตรยสุดห้าหกสามสุกิจทวัฒน์อิสรานนท์ห้าหกเก้าธเนศพงศ์กรงามพิพัฒน์
ครับ
อ่ารายชื่อประมาณนี้ยี่สิบเจ็ดคันครับผมหกรอบสนาม
ยี่สิบเจ็ดครับ
โดย safety car จะนำก่อนนะครับผม
สวัสดีคุณณัฐวัฒน์ชำนาญครับท่านสอ่าท่านเต้ฮะสสสทเต้ฮะตื่นแล้วฮะ
อ่า เนี่ยคุณตรีตีบอกว่ารุ่นนี้คือรุ่นอะไรรุ่นนี้ก็คือ RCT Driver Safety นะคุณตรี ก็คือเหมือนเป็นก้าวแรกสู่สนามนะครับผมก็คือให้น้องๆหรือท่านที่อยากลองมาวิ่งในสนามมาสัมผัสกับพื้นแท็ก โดยที่เราจะคำนึงถึงความปลอดภัยในการวิ่งเป็นหลักก่อนนะครับ ถ้าวันหนึ่งน้องๆพวกนี้เติบโตอยากเป็นนักแข่งขึ้นมาติดใจขึ้นมาก็ถือว่าเราได้สร้างบุคลากร เพิ่มขึ้นในวงการครับผม
อ้าวโต๊ะกลางสวัสดี morning โต๊ะกลางตื่นแล้วเหรอ
สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปร่วมสนุกรุ่น โอ เอฟ ครับผมอ่า
อ้าวโต๊ะกลางมาลวง โอ เอฟ ด้วยเหรอ
ใช่ครับผม
รถเสียน้ำเหรออุ้ยตายแล้วโต๊ะกลาง อุ้ยรถพี่น้ำก็น่า ใครที่เป็นกองเชียร์โต๊ะกลางก็ไปเชียร์พี่น้ำนะครับ เดี๋ยวเขามาลงโอ
ครับผม
เอฟ นะครับ
คุณสมชายบอกห้าหนึ่งแปด
อ่า ครับ
เป้ใจหายสู้ๆอ่ะ
ครับ
ห้าหนึ่งแปดครับผมเป้ใจหาย
ก็ ใช่ครับ
อภิรักษ์ข้องใจ
อันนี้ คุณผู้ชมจะงงนะ ในรุ่น RCT เนี่ยก็ไม่ได้แข่งแบบเป็น sprint race อะไรขนาดนั้น
ครับผม
นะก็เป็นเหมือน time attack ให้ลงจับเวลา ให้น้องๆได้ลงมาร่วมสนุกหาประสบการณ์เพื่อเพื่อจะได้มาสัมผัสแล้วก็อยากจะเป็นนักแข่งอย่างแท้จริง
ครับผม
นะครับ เพราะว่าการที่เราจะโอกาสที่มาวิ่งในสนามเนี่ยก็ก็ไม่ได้เยอะที่จะมาอยู่ในบรรยากาศรถแข่งอะไรเงี้ยอ่าแล้วอ่าแล้วเมื่อเช้าเนี่ยครับเราก็จะมีการอบรมมีการบอกลายนะครับที่ถูกต้องให้น้องๆอยู่นะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็มีให้รู้ว่าเบื้องต้นในการเป็นนักแข่งเนี่ยต้องรู้จักอะไรบ้าง นะครับ แต่ทุกอย่างก็อยู่ในความปลอดภัยนะครับ อย่างน้อยเราอยู่ในสนามแข่งเนี่ยสนามแข่งเนี่ยมีความปลอดภัยใช่ไหมไฟยินนะ
ใช่ครับผม
นะครับ เพราะว่าตัวนักแข่งเองอะไรอย่างเงี้ย
ดีกว่าไปซิ่งข้างนอกด้วยพี่
ใช่แล้วก็ผู้ปกครองจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ คือยังไงก็มีพร้อมนะครับ
ครับผม
อยู่ในสนามแข่งนะ หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกถุงมือรองทงรองเท้า แล้วก็ทีมงานกู้ภัย
ทีมงานกู้ภัยใช่พี่
นะครับ เรามีช่วยเหลืออยู่ตลอด ก็รอบแรกเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ วิ่งตาม S อ่า safety car ไปก่อน
ครับผม
นะครับ สักรอบหนึ่งแล้วเนี่ยพอ safety car เข้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้น้องๆก็ ไปวิ่งผ่านเส้นทางตรง
อ่า
นะครับ สตาร์ทออกไปแล้วก็เป็นการจับเวลา bench lap นะครับ แข่งสนุกหามิตรภาพ
อ่าใช่ครับผม
ฝึกฝนมารยาทมีวินัยได้รางวัลกลับบ้านโอ้โห พี่บุตร อ่าเนี่ยเห็นไหมครับ พยายามแล้ว
เอาคุณถาม
อ่าเนี่ยโอเค พยายามวิ่งตามลายกันมาฮะ ยังไม่แซงก่อนนะครับ
อ่าครับผม
ให้มันเขียวปุ๊บเราค่อยๆไป นะฮะ ก็ตามกติกาที่เขาบีฟกันมาเมื่อเช้าในห้องประชุมนะครับพยายาม
ไปครับสนุกสนุกครับ
ใช่พยายามเป็น single line กันมา single file นะครับอ่าพอหน้าเส้นก็ค่อยขยับไปนะครับเนี่ยแซงในจุดปลอดภัยเขาบอกแซงปลอดภัยนะครับ
ครับผม
หลายๆคนก็อาจจะไม่เคยขับ
อ่าคุณ
อ๋อในทางโค้งนี่เขาบอกว่าห้ามแซง
ใช่ครับผม
คือเขาตกลงไว้ว่าอย่าแซงในโค้ง
เราจะให้แซงทางตรงอย่างเดียวอ่า
นะครับ ใช่ครับ ก็คือทางที่มันปลอดภัยอ่ะพระอิฐท่านอาปลอดภัยก็ไป
อ่ารู้สึกปลอดภัยตรงไหนก็นั่นแหละใช่
ความปลอดภัย
ครับผม
เรื่องแรกนะครับสำหรับ นักแข่งนะครับ
นักแข่งเราเขามือโปร
อ๋อคุณผู้ชมพระอีทสังเกตไหมครับว่าเรามีปีโป้วางอยู่
ครับพี่ อ่าใช่
นะเพราะว่าให้ให้น้องๆได้รู้ว่าจุดเลี้ยวจุดเบรก
อ๋อเป็น
เข้าอ่ะเขาเรียกว่าประตูทางเข้าอ่าเข้าทางนี้เลี้ยวตรงนี้ออกทางนี้นะมันเป็นประตูนะถ้าคนที่เคยวิ่งใน
มาร์กไว้อ่ามาร์กไว้
circuit แล้วฝึกพวกนี้มาจะรู้นะครับว่าเข้าจุดไหนเบรกจุดไหนยกจุดไหนนะครับ
ใช่ครับผม
อ่าเห็นไหมครับ
บางทีต้องลอง mark จุดให้เห็นได้ง่ายขึ้นนะครับผม
ใช่ใช่ใช่ให้น้องๆเขาสังเกตเห็น นะครับแล้วก็มีบางคนก็อาจจะมีประสบการณ์อยู่แล้วก็ลงไปแจมด้วย
ครับผม
นะครับเพราะว่ารถไปดูน้องๆอ่ะเป็นเพื่อนกัน
ใช่
นะเห็นไหมพยายามวิ่งให้เข้าอยู่ในลายของตัวเองนะครับ
เรียกว่าในส่วนของกล้วยเนี่ยเราจะมีเต็มทั่วสนามเลยครับผมในรุ่นนี้ให้เป็นจุด
ครับ
mark จุดสังเกตว่าเอ้ยตรงนี้ต้องเข้าแล้วนะเผื่อบางทีอาจจะมีจุดบอดในบางจุด
ใช่
ใช่
ได้ดูเห็นมองเห็น
บางคนเพิ่งเคยวิ่งครั้งแรกนี้ครับผม
นี่ ห้าห้าเจ็ดเห็นไหมฮะก็ค่อยๆไปนะครับ ห้าห้าเจ็ดนี่ของปกรณ์แซ่ล้อนะครับแล้วก็เนี่ยห้าห้าศูนย์เนี่ยเห็นไหมฮะมีหลากหลายรุ่นอันนี้รถเสียอันนี้รถเสีย
อ่าครับผม ไม่ไม่ได้ชนนะครับผม
อันอันอันนี้ไม่ได้อะไรนะฮะรถเสียครับของของคุณสกายนะฮะรถเสียไปแล้ว นะครับ เห็นไหมฮะค่อยๆไปครับดีครับเนี่ยหมายเลขหนึ่งเก้าอย่างเงี้ยก็จะอยู่ใน คนจิราวัฒน์นะนี่ เซฟิโลนี่มาเยอะนะใช่ไหมฮะวันนี้มีเซฟิโลมาเยอะเลยก็ยินดีต้อนรับขับ
ครับผม
เอ สามหนึ่งด้วยนะครับ เซฟิโลนะครับเนี่ยเห็นไหมแซงได้อย่างเงี้ยอ่ามันเป็นทางตรงปลอดภัย
ครับ
นะครับให้น้องๆได้วิ่งสนุกสนานกันนะครับเนี่ยหมายเลขสิบเก้าสีสวยเลยทีเดียวกับศิลวัตรอ่าเนี่ยมาอยู่ในกลุ่มนี้นะครับหลายๆกลุ่มก็จะแบ่งไปฮะนี่เป็นไงอีซูซูก็มีเป็นไงเล่าโถรถหลากหลายรุ่นนี่ดูเป็นไง
อืม ก็เนี่ยแหละทะยานต่อให้โลก่ตามอ่ะ
ใช พยายามต่อให้โลกตามนะครับหลากหลายรุ่นอ่ะเห็นไหมเพื่อเพื่อนเร็วกว่าผมไปก่อนเพื่อนเราเอาสนุกสนุกนะเอาหาประสบการณ์
เรียกว่ารุ่นนี้ถ้าคนทางบ้านสนใจนะครับผมอยากจะมาวิ่งแบบนี้อยากจะมาลองสัมผัสพื้น track ลองติดต่อที่เพจ RCT หรือว่า ติดต่อมาทางเราได้เลยครับผมจะเฟซผมก็ได้เฟซใครก็ได้ที่อยู่ในรายการลอง โทรเบอร์พี่บังก็ได้ครับผมศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด สอง สอง หนึ่ง แปด แปด นะ เรียกว่ามาหาประสบการณ์กันถ้าเราค้นพบตัวเองว่าเราชอบทางนี้เฮ้ย
อ่านี่ห้าหนึ่งแปดนี่ เอฟ ซี คุณเลย
อภิรักษ์ข้องใจอ่ะคุณอภิรักษ์
อภิรักษ์ข้องใจเนี่ยอะไรคนนี้เขาบอกเนี่ยผมแบบ เอฟ ซี รายการพี่เลยดูรายการพี่บังตลอดแล้วพอเห็นรุ่นเนี้ยเลยอยากมาเนี่ยอยากมาแบบอภิรักษ์แบบนี้ทำยังไง
ก็เนี่ยแหละครับผมติดต่อได้ที่บริษัท Far East United Motor Sport จำกัดครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด สอง สอง หนึ่ง แปด แปด หรือทางเพจ Racing Car Thailand ก็ได้ครับผม
ได้ครับอ่ะเดี๋ยวรุ่นต่อไปของการแข่งขันรุ่นแรกวันนี้นะครับเป็น Special Car Club ครับติดทรานสปอร์เตอร์ปากทาง pit เวลานี้ครับ Special Car Club ครับติดทรานสปอร์เตอร์ปากทาง
เอา
pit เวลานี้
ครับผมห้าเก้าแปดครับเกิดอะไรขึ้น
อ้าว ไปแล้วครับยางผมไปก่อนแล้วล้อจ๋ายางลาก่อนฮะ
เอาเพื่อนเพื่อนระวังด้วยครับผมอ่านี่แหละครับ
นี่แหละครับ จะรู้เลยครับ คุณภาพของยางที่จะวิ่งใน track คุณต้องรู้นะครับไม่ใช่ยางเดิมคุณจะมาวิ่งอย่างเงี้ยมันมันมีมีนะฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเลือกยางดีๆครับถ้ายางดีก็ไปที่กริปเลยฮะกริปปลายตอสยาม
ต้องไว้ใจครับผม อ่ากิฟบายต่อสยามหรือ
นะฮะเลือกยางโตโยต้าเลยครับ
ครับผม
นะครับมีหลากหลายรุ่นอย่างนี้ก็จะมีเขาเรียกยังไงเป็น street use อย่างเงี้ย
อ่าแบบนี้จะมีในรุ่นของตัว เอส ที สาม อาร์ วัน อาร์ อะไรเงี้ยแหละครับผม
อ่าฮะเขาเรียกว่าตระกูลพ็อกเซตใช่ไหม
อ่าสกุลพ็อกเซตใช่
อ่าตระกูลพ็อกเซตตระกูลพ็อกเซตนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยคิดว่ายางอะไรก็มาวิ่งในนี้สนุกสนานได้อย่างเงี้ยนะครับก็ต้องดู อ่ะอันนี้กลับรถครับกลับรถกลับรถใน track ครับกลับรถก็ยูเทิร์นพวกยูเทิร์นครับกลับรถใน
ยูเทิร์นยูเทิร์นครับผมยูเทิร์น
track จะไปกลับรถทำไมล่ะ เออพวกตกใจเลยอยู่ดีหันหน้ามาหาหาผมทำไมอะไรเงี้ย
ไม่ผมเขาผมว่าเขาอยากได้ airtime นะพี่
เอ่อตาไอ้คุณชายโต๊ะกลางคุณไม่ต้องมาบอกผมพอขับได้หรือเปล่าผมขับผมค่อยๆขับไปเหมือนกันไม่มีทางอะแก
ไม่มีทางพี่พี่พี่ต้องการเราก็รู้อยู่
แกมีควายควายแกก็ตายอะแกขี่ควายควายก็ตายอะโต๊ะกลาง
<laughs>
นะแปดห้านี่
เดี๋ยวว่าพกม้ามาเยอะตำรวจจับแน่พี่โต๊ะ <laughs> หมายถึงแรงม้านะ
ใช่ อุ้ย อ่ะอ่า แปดสิบห้านี่อภิญญานะอภิอภิพงศ์เที่ยงเที่ยงไทยสงฆ์นะอันนี้น่าจะถ้าถ้าแก๊งนี้น่าจะพวกสายลมเย็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเห็นสายลมเย็นกลับมาร่วมสนุกกันด้วยเยอะเลยนะครับ
ครับผม
แก๊งสายลมเย็นป่าไผ่นี่เป็นไง
หมายเลขแปดห้าครับอภิญยศอ่า
และอย่างน้อยเนี่ยมาวิ่งในสนามได้รูปนะครับ
ครับผม
เพราะ Racing Car Thailand นี่เดี๋ยวนี้มีรูปสวยๆเมื่อวานนี่พี่ไปดูอยู่นะเท่เลยนักแข่งมาแข่งรถมีรูปสวยๆใน
อืม
track
ครับ
เมื่อวานเราลงไปที่เพจอะไรนะ
เพจ Racing Car Thailand นะครับอ่า
อ่าเราลงเพจ Racing Car Thailand
แต่รูปของวันนี้จะไปลงที่ Auto Spicy Channel ครับผม
วันนี้จะไปลงไหน อ่าครับสำหรับน้องๆนักแข่งที่มาวิ่งแล้วอยากดูรูปของตัวเองนะครับไปที่ Auto Spicy Channel นะครับเดี๋ยวจะมีรูปแบบนี้สวยๆใช
ทีมช่างกล้องเขาก็พยายามจะเก็บให้ครบทุกคนแหละครับผม
่ ใช่ครับช่างภาพของเราพกข้าวหลามมาฮะหลายกระบอกกันเลยทีเดียว
อืม
เทเล่กันซูมทีโอ้โห
ตาแตกครับผมบอกให้
ยาวมากนะครับ
อยู่ตรงนี้
อือ
เห็นเย็นดาวอังคารอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็มาครับใครว่างก็มาดูที่สนามได้นะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาทักทายทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเข้าความมันในรุ่นแรกครับ
ครับผม
Special Car Club นะครับ นะครับนะครับการแข่งขันหกรอบสนามด้วยกันนะครับ ใกล้หมดเวลาครับรุ่นนี้ใกล้หมดเวลาแล้วเราเราไม่ได้แข่งแข่งกักจ๋านะครับรุ่นนี้ต้องบอกก่อน
ครับผม
เอาเป็น best lap นะครับของเด็กๆนี่โชว์รูมรถซิ่ง พี เค อันนี้ก็เป็นรถของทีมป๋า สส พี เค นะครับหมายเลขสิบเก้านะครับเอ่อธีรวัฒน์แสงสุขเกษมศักดิ์นะครับ โอ้โหคนนี้มันหล่อไปเปล่าเนี่ย
อุ้ย
โอ้โหห้าห้าศูนย์หกผมว่าคุณต้องควรขึ้นมาคาดใจแล้วล่ะ
คุณไปวิ่ง
นะ
safety ได้ไงเนี่ย
คุณนนท์คุณนนทรียอดหอม
อืม
รถคุณนี่มัน racing ชัด
มันหล่อเล้าใจเหลือเกิน
ๆแหม ไอเราก็หล่อซะด้วยสิอย่างเงี้ยนะ
<laughs> เออ
จะเผลอใจมั้งเปล่าเนี่ยฮะหล่อเหลือเกิน โอ้โหดูดูดูอ้าวมันต้องอย่างงี้อ้าวเพราะเหมือนรู้กล้องจับห้าสี่แปด
โอ้แล้วดูห้าสี่แปด เออ อติเทพทองคำนะครับผม
โอ้โหอาทิเทพทองคำ
โอ้ อพี่ป๊อปแล้วดูเวลาอติเทพทองคำ <laughs> เวลาธรรมดาที่ไหนล่ะหนึ่งสองหนึ่งนะพี่
เท่าไหร่ หนึ่งสองหนึ่งเออก็เร็วนะ
<laughs> เร็วนะผมสำหรับมือใหม่นะ
ถือว่าเร็วถือว่าเร็ว เร็วเลยล่ะเร็วเลยล่ะหนึ่งสองหนึ่งเนี่ยนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหม ครับ
อย่างนี้แหละคุณค้นพบแล้วถือว่าคุณค้นพบตัวตนแล้ว
มาเลยครับ
<laughs> ต้อง
มีหลายอู่ที่อยู่ในนี้ฮะมีรถหยอดเหรียญให้คุณได้ฮะคุณอยากเล่นรถใหญ่ๆคุณลองได้ฮะเต็มสมรรถนะครับมีให้หมดนะฮะ
ครับผม
หลากหลายอู่นะฮะ
ครับผมเลือกได้เลยครับ
ลองมาดู
เอฟ ซี อู่ไหนก็จัดไป
บีโอแรงจัดครับ <laughs> คุณสมชายบอกบีโอแรงจัดเปล่าฮะเขาเห็นกล้องมาพอดีนี่เห็นไหมหล่อไหมล่ะสกายโล่ไปแล้ว นะฮะ
สไตล์เดียวกับคิดนะครับผม่อ่าคิด
อาสกายโล่นี่มันหล่อจริงนะรถอะไรก็หล่อหล่อ ดูดิ วิ่งสวยๆอย่างเงี้ยเท่จะตาย เออ โพสโซเชียลได้แล้วเนี่ยสวัสดีชาวโซเชียล รถหลังหล่อเลย อ่าดู วิ่งกันไปเรื่อยๆครับหมดเวลาแล้วอีกหนึ่งนาทีนะรุ่นนี้วิ่งสิบนาที นี่ฮะวิ่งสิบนาที นี่ห้าเจ็ดศูนย์นี่ห้าเจ็ดศูนย์นี่เป็นของวรวุฒิ
ครับผม
โยธโพใช่ไหมโยธโพ โอ้โหดูดิเห็นไหมวิ่งกันเป็นแถวเลยน่ารักทีเดียวสองศูนย์สองนี่ใครอ่ะ เอ่อกิติพันธ์ปิติเหรอ กิติพันธ์ปิตินี่แก๊งเดียวกับอันลิมหรือเปล่าอ่ะเหมือนรถอันลิมเลย
ใช้ อันลิมเออใช่เหมือนเหมือนรถอันลิมใช่ครับผม
เหมือนรถ ของอันลิมเลย รถเจ้าเติ้ลน่ะ ใช่แน่ๆเลย ก็เนี่ยอันลิมเขาก็เป็นแก๊งอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆป้ายยากันไปป้ายยากันมารถเพียบเลยตอนนี้ทีมนี้รถเพียบเลย
ครับผม
เป็นสิบอ่ะ นะครับ
นี่แหละท่านผู้ชมทางบ้านท่านไหนอยากมาลองครับผมเปิดประสบการณ์ในชีวิตนะครั้งหนึ่งต้องมาครับผม
ครั้งหนึ่งต้องมา มาหลายครั้งก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าอยากสัมผัสแบบนี้ได้ feeling นะก็ลองมาดูครับนี่ห้าศูนย์ห้านี่ใครเอ่ยเกียงเกียงไกลถั่วทอง
ครับผม
นะเห็นไหมฮะวิ่งกันสนุกห้าสองสองนี่ใคร
ห้าสองสองเป็นอธิพัฒน์ราชบุตรครับผมอ่า
อ่าแก๊งสเตฟฟิโล เอ สามหนึ่ง ซึ่งวันนี้ เอ สามหนึ่ง ก็มาวิ่งเล่นกันเยอะ
ครับผม
นะครับ เห็นอยู่ตรงเข้ามาทางปากคันพิษก็เจอละ นะหลากหลายรุ่นเลย เอาใหญ่เลยฮะรถเต้าเติ้ลนี่เอาใหญ่เลยฮะ
อันลิมอันลิม
สองเอ่ออันลิมนี่เอาใหญ่เลยฮะพอพูดถึงไอ้สองศูนย์สองเนี่ยเอาใหญ่เลยฮะ
ครับผม
วิ่งไม่หยุดเลยฮะเหมือนกล้องจับฮะรู้งานฮะอันลิมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยวลูกพี่โวย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติ้ลกับโป่งมันโวยวายฮะ
อ่าห้าหนึ่งแปดคุณอภิรักษ์คล่องใจห้าสี่แปดอธิเทพทองคำมา
อ่า ห้าห้าเก้าวรายุทธเหรอกองเชียร์วรายุทธเหรอครับอันนี้ห้าห้าหกใครเอ่ยห้าห้าหก ห้าห้าหก
เป็นณัฐพลนะณัฐพลศรีสงคราม
ณัฐพงศ์ อ่าห้าห้าหกเมื่อกี้อ้าวจบแล้วครับจบแล้วครับตีธงหมากรุกจบหมดเวลาครับอันนี้เราใช้เวลาที่ดีที่สุดที่ผมมองนะตรงนี้นะเบสไทม์นะ
อ่ารับธงหมากรุกไปครับผม อติเทพนะครับผม
น่าจะเป็น น่าจะเป็นอติเทพทองคำนะครับ หนึ่งนาทีสองเจ็ดป่ะ
สองหนึ่ง
อ๋อสองหนึ่งเหรอ
สองหนึ่งนี่มันระดับใกล้เคียงรถแข่งเลยนะทำเป็นเล่นนะ
เออ คาร์ดคาร์ดจูเนียร์แล้ว
เออคาร์จูเนียร์เลยนะ
เอาแล้วครับเดี๋ยวจบนี้เราพักกันสักครู่นะครับความมันในรุ่นหน้านะฟาอิสมารอแล้วนะครับพักกันสักครู่เดียวครับ
ครับผม